เกิดมาเป็นคนหัวแต่เคยได้โกนหนวดต้องปีนี้แหละ หนวดเพิ่งขึ้นปีนี้
มันงมเศร้าๆ อี
ก็เลยไปซื้ออีหยังบ่รู้ เฮ็ดไหนต่อ แล้วโกนแล้วบ่
แม่น มันนุ่ม นุ่มไหม มันนุ่มกว่าการใช้
เฮ้ย
บ่
มันออกเลยนะ เออ นะตี้ ไม่แสบเลย
เห็นบ่ มันซอฟต์ มันซอฟต์กว่าเดิมอะ
เออว่ะ เพิ่งเคยใช้
ไงเหลียวเงี้ยโปงหรอก
แล้วข้างล่างทำอย่างนี้ได้ไหม
ได้
เอาน้ำยานี่เหรอ
ก็ตัดออกก่อนแน่ มันยาว
บ่เคย ข้างล่างเขาจะล่างเนี่ยล่างเขาเฮ็ดให้
ซอยออกก็ได้ข้างล่างน่ะ
หมดเกลี้ยงบ่
ไหนดูดิ
มันก็ดีอยู่นะ
ข้างเทิงนำ
ผมเพิ่งรู้ว่าตอนนี้มันดีมากขนาดนี้
บ่เคยใช้กัน
แล้วทางนี้นะครับ เพิ่งเคยทำ มันออกเลย โคตรดี แล้วปกติฉันทำจะแสบมาก ฉันโกนฉันแสบผิวหนังฉันมาก แดงใช่ปะ อันนี้มันออกเลยไหม
ยืมโกนคนคาเนี่ยจะสั่ง
มันเอาคนละขนหรือเปล่า
มันจะซอฟต์กว่ากันไง
ไม่ อันเดียวกันไหม มันเป็นเหมือน มันเป็นลื่นๆ หรอ เออ มันก็จะทำให้
แล้วไม่รู้สึกว่าเราโกนหน่อยดิ มันไปเลยแล้วมันก็ออกไปเลย
แต่ว่ามีดโกนนี่ ซื้ออันใหม่เลยเด้อ
อันนี้
เผื่อเข้า เผื่อเข้า เผื่อเข้า
เอาเหรอ
งบเรามีแค่นี้ อ๋อ เผื่อเข้า เผื่อเขาเห็น อ้วนรุ่นนี้ทั้งนานแล้วหางนี่ กูทนเสียตั้งนาน
แข็งไง มันไม่ บ่ได้อัน ขนมันแข็ง มันก็เลยเจ็บกว่าปกติบ่
มันจะแสบนะ เวลาเราล้าง เวลาเรากดพี่เวลาเราล้างหน้าต่อมันจะแสบยาก คือเคยเป็นบ่
จะเป็น
เป็นอยู่บ่
เป็น
ไม่ ของฉันมันอ่อนไง
เห็นแล้ว ใช้ทิ้งไง
ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ
เกิดมา 24 ปีพะนะพี่น้อง หัวแต่สิเคยโกนหนวด โอ้ย ลาวก็หัวแต่สิเป็นผู้บ่าวเนาะ กำลังเป็นตาฮักตาแพง กำลังเป็นตาเอาะตาแอะ วาสนาผู้ใดน้อ วาสนาผู้ใดน้อ สิได้พ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อไก่ของเฮา ไปเป็นพ่อพันธุ์ <laughs> อิ้ว นัตตี้ได้สอนโกนหนวดบัดเดี๋ยวนี้ นัตตี้ได้สอนบอสโกนหนวด ว่าอยู่หนวดอันลาวอยู่นำจั่งซี้ จั่งซี้ สองสามเส้นพี่น้อง เหลียวเบิ่งแต่ละมื้อก็เหลียวเบิ่งอยู่ ป๊าด พ่อไก่ลาวเป็นหนุ่มแล้ว ลาวมีหนวดแล้ว มื้อนี้โกนแล้วพี่น้อง ใกล้สิวันเกิดแล้ว ใกล้สิครบ 25 ปีแล้ว หัวแต่ได้โกนหนวดพะนะว่า เป็นหนุ่มเต็มโตแล้วเด้อ ผู้ใดก็ได้ เสียดายแทนให้ ผู้ใดเฮ็ดให้หลุดมือเนาะพี่น้อง วาสนาผู้ใดน้อเนาะ